สวัสดีครับ อยู่กับผมพี่บอลฮีโร่แมนนะครับ วันนี้ก็จะมา cast เกมเศรษฐีกับอีเวนต์ใหม่นะครับผม ไปดูกันว่าจะเป็นอีเวนต์อะไรครับผม กิจกรรมเชิญเพื่อน โปรโมชั่น มีลูกเต๋าใหม่มาด้วย ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลคริสตัลนะครับ โอ้โห ถ้าเราเก็บคำว่า สองศูนย์หนึ่งเจ็ด หรือ สองพันสิบเจ็ด ครบ เราจะได้จี้สุดฮิตนะครับ ถ้าเราเก็บคำว่า new N E W เราจะได้จี้ใหม่ลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลนะครับ S หรือ S บวกต้องไปลุ้นเอานะครับ ถ้าเราเก็บคำว่า year Y E A R เราจะได้ เขาเรียกว่าอะไรเดียจี้ที่เอาไว้บวกแล้วกัน ไอเขาเรียกอะไร option option นะ option ก็มีตามนี้เลยนี่นะครับผม วันนี้ก็ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า เพชร เจ๊งคือเจ๊งครับ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า เพชรสำหรับอีเวนต์นี้นะครับผม ก็ผมขอเปิดของดองกันนะครับ นี่เราไปลุ้นที่กล่องแรกกันเลยแน่กล่องแรกก็ได้เลขหนึ่งมาแล้ว ยิ้มยิ้มหน่อย ยิ้มยิ้มหน่อย อันนี้อะไร นี่อะไร อื้อหือ การ์ดดำ เลขสองครับ มาแล้ว มงกุฎ แย่จัง เลขหนึ่ง อืม เป็น A บวกไป อันนี้ได้เป็น S นะครับ อันนี้ นี่คงไม่เกี่ยวอะไรกันหรอก นี่ A บวกอีกแล้ว อืม อ่ะ ได้ S <laughs> อันนี้จะจี้แสงสว่างเก็บไว้ก่อน ได้ตัว E ครับ ตัว E น่าจะเป็นของคำว่า year นะ ไม่ year ก็ new เราไปกันเรื่อยๆเลย เลขสองอีกแล้วเหรอ ไป ที่เก็บจี้เต็ม อืม ยังไม่ได้ลุ้นเลย ขายทิ้งไป ไม่สำคัญ ขายทิ้งไป อืม เราไปเปิดต่อครับผม อ๋อ เปิดเลยครับ คลิป อือหือ มีอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปดู เต็มอีกแล้ว ผมว่าผมขยาย ผมว่าผมขยายก่อน ขยายสักสองช่องพอ สอง สองครั้ง อืม สองครั้ง โห อันนี้ยี่สิบห้า โอเค ไม่เป็นไร ก็ถือว่าให้พื้นที่จี้มันเยอะขึ้น ขึ้นไปหน่อย จึ๊บ เป็น A บวก ขอ ผมขออนุญาตตีบวกแป๊บนะครับ โอเค ได้บวกสี่ ติดสองอันรวดเลย ต่อไป ได้เวลาใช้เพชรแล้วครับผม ไปเลย ช่วงนี้ จัดไปยาวๆ อืม ต้องมีเจ๊งกันบ้างแล้ววะ ล็อกเนี้ย เปิด พึบ อือหือ ต่อไป พึบ อึ๊บ โอ้โห อ้าว เต็มอีกแล้วเหรอ แย่จัง เต็มอะไรไว้ยังหรอ มีคำว่าอะไรบ้างเนี่ย อืม ผมขาดอะไรบ้าง เดี๋ยวขอ ขอตัวไปดูแป๊บนะครับ อ้าว เต็มไปแล้วสองอันนะเนี่ย โอ้ แย่จัง อ่ะ รับ นี่ก็รับ โอเค ไป เราไปลุ้นกันต่อ อ้าว ไม่ใช่นี่ <laughs> ผมเข้าผิด ผมเข้าผิด ไป ลุ้นกันต่อเลย จังหวะนี้ พึบ โอ้โห เต็มอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ไม่เต็มไวยังแล้ว มีอะไรให้รับอีก อ๋อ มีครับ มีครับ นี่ รู้สึกว่าเลขสองเยอะ เดี๋ยวผมเอาเลขสองไปตีบวกเล่นก่อน เลขสองมันเยอะ เลขสองมันเยอะ เลขสองมีเจ็ดอันใช่ไหม ไปเลย อืม ติดด้วย โอ้โห ไป ผมเอาไปบวกไว้ก่อน ถ้างั้น นี่เรียบร้อยแล้วครับ หนึ่ง เก็บไว้ เผื่อได้ สุ่มต่อ ผมจะออกมาทำไมวะเนี่ย จัดไปยาวๆ ปึ๊บ โอ้โห ตัว E สองตัวเลยทีนี้ ไป W W เต็มอีกแล้ว เต็มไวยังเรา สาขยายแล้ววะเนี่ย โอ้ไม่มีได้เลยทีนี้ โห แย่แย่ มี หนึ่งกับสองเยอะ หนึ่งกับสองเยอะ ต้องไปอัพ แท็กซี่ หนึ่งกับสองเหรอ ดูดิติดไหมไม่ติด หนึ่งกับสอง ไม่ติดอีกแล้ว อืม เอ้าพอแล้วไม่ติดไปเอ้าออกทำไมอีกเนี่ย ลุ้นต่อลุ้นต่อ ขออีกรอบขออีกรอบไม่ใช่ไม่ใช่คันนี้ ไม่ใช่ ปิดคันนี้ หนึ่งกับสองใช่ไหมเยอะเยอะเยอะใช่ไหม เยอะใช่ไหม ติดแล้วนี่แหละ ต้องอย่างนี้สิวะ ต่อครับ W W อื้อหือ W เต็มอีกแล้วผมขยายไปสองรอบแล้วเนี่ย รู้สึกเครียด เต็มใบ รับต่อไป ขาดเลขเจ็ดแล้วก็ตัว R เหมือนเดิม W ครับเห็นหลายๆคนเขาบอกว่าหายากนะครับ ก็ดูซิว่าอีกสี่ร้อยเพชรผมนี่จะปิดอีเวนต์นี้ได้ไหม ก็มาลุ้นกันนะครับ W W อื้อหือ อ่าไปรับต่อ มันมีขึ้นมาให้เรารับ โอ้เดี๋ยวเพื่อนผมทักมาครับ แป๊บหนึ่ง รับยาวๆ ไปเราไปลุยกันต่อสามร้อยหกสิบเพชรครับผม สองรอบสองรอบสองรอบจี้เต็มครับ W W โอ้โห W อยู่ไหนเนี่ย W W จังหวะนี้ W W อยู่ไหนครับ W ครับ ฮัลโหล ขายจังหวะนี้มันเยอะ ขาย ขายตัว O เลขศูนย์เลขศูนย์ดูไงเป็นตัว O ขายจังหวะนี้ ไม่พอเหมือนเดิมครับสงสัยต้องเอาไปตีบวกเล่นละ มีอะไรให้รับไหมเนี่ย ขาดเลขเจ็ดกับตัว R ตีบวกเล่นก่อนถ้างั้นนะ <laughs> หาเรื่องให้เปลืองตังค์ตลอดเลย เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสอง เลขศูนย์ บวกสาม เลขหนึ่ง ตัว เอ เอา จัดไป อย่าให้เสีย อืม ต่อไปครับ ลุ้นอีกสองร้อยหกสิบเพชร W ครับ W โอ้โห อยู่ไหนวะน่ะ หายากจริง W ครับจังหวะนี้ W กี่ U แล้วเนี่ย อืม อืม หัวชักมีไฟ ทั้งเปลืองตังบวกทั้ง หาย W เนี่ย หัวชักมีไฟ จังหวะนี้ กดเข้าทำไมเนี่ย มีไหม มีให้แลกไหม เลขเจ็ดมีแล้วอ๋อรับไป เยอะมีแล้ว รู้สึกว่าตัว Y เยอะ เอามาอีกแล้ว เอารับไป ตัว E หายครับ ทีนี้ตาย ตัว E หาย แย่ E หาง่ายอยู่นะ E น่าจะหาง่ายนะ ไม่เหมือน W นะ เอามา W W ครับ W เว้ย W อยู่ไหน เฮ้ย W สิวะ เฮ้ย โอ้โห เต็มอีกแล้ว เออ ก็ถูกแล้วนี่หว่า ออกอีกแล้ว โอ้ บ้าบอแล้วทีนี้ เย้ ทีหนึ่งครับ ทีสุดท้าย W ครับ W จ๋า W จ๋า มานะ W อืม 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 W จ๋า E ก็มา R ก็มาจังหวะนี้ รับกันได้ รับกันได้ เดี๋ยว ยังเหลือ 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 นี่ มา มา น้ำหอม มาทำไม มาทำไมจ๊ะ อือหือ นาฬิกา อือหือ อือหือ หัวชักมีไฟ อือหือ หกร้อยกว่าเพชรนะครับผม นี่นะครับหกร้อยกว่าเพชรนะครับ ใจไม่ถึงอย่าเสี่ยงนะครับ ผมแนะนำไปก่อนเลยใจไม่ถึงอย่าเสี่ยงนะครับ แย่ครับ แย่ ผมบอกได้คำเดียวว่าแย่ครับ แย่ หมดไป หกร้อยกว่าเพชรนะครับ เราได้มากี่อันนับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ สิบสอง กล่องนะครับ สำหรับกิจกรรมนะครับ ต่อไปเราจะไปลุ้นกันแล้วนะครับผม มา ผมขอขายจี้ จี้ก็กระโหลกหมาก่อน อ่า ไปให้หมด ไร้ประโยชน์ มา สิบสอง กล่อง จะได้ option หรือว่าจะได้ลูกแก้วแสงสว่างนะครับ มาแล้ว เปิด ปึ๊บ เด้ง พึ่งออกมาเป็น โอ้โห แสงสว่าง นั่งยิ้มยิ้มไปครับ มา อีกกอง เป็น อือหือ ยิ้มยิ้มไปครับ อย่าเราอย่าไปตึง อย่าไปเครียดครับผม มาอีกกอง อือหือ เราก็นั่งยิ้มยิ้มไปครับ นั่งยิ้มยิ้ม ตอนนี้ยิ้ม ยิ้ม พึก อือหือ ชักจะเริ่ม เริ่ม อือหือ เจ๊งก็เจ๊งวะ เอ้า ไหนๆก็ไหนๆละ อืม เจ๊ง เจ๊ง เจ๊งไป เจ๊งไปเลย อีเวนท์ที่เราก็เจ๊ง อีเวนต์นี้ก็เจ๊ง เฮ้ย ดีสักอีเวนต์ไม่ได้ไงวะ อือหือ ดวงทำด้วยอะไรวะเนี่ย อือหือ แย่ฮะ แย่ แย่ครับผม แย่เลย แย่เลย แย่จริงๆ ดูครับ ดูดิ ไม่ได้อะไรกลับมาเลย นอกจากลูกแก้วโง่ๆ ที่เอาไว้ตีบวก อืม เศร้าใจฮะ เศร้าใจ เศร้าใจจริงๆ เศร้าใจครับ เศร้าใจจริงๆครับ ผมลงทุนไปหกร้อยก็ผมไม่ได้อะไรกลับมาเลย เศร้าใจครับ เศร้าใจจริงๆครับผม เศร้าใจครับ ไม่เป็นผมไม่รู้หรอก เศร้าใจขนาดไหนอะ เศร้าใจครับ เศร้าใจ เรามาลุ้นจี้สุดฮิต มีกล่องวะสี่กล่องสี่ป่ะเนาะสี่กล่อง มา กล่องแรก จึ๊ก อะไรอะไร อะไรเอ่ย ปึ้งพินัยกรรมนะอยากได้พี่โอ้ยพินัยกรรมพินัยกรรมเย้ผมได้แล้วโอ้โหโอ้โหได้แล้วโอ้ยพินัยกรรมครูได้แล้ว ครูต้องการตั้งนานโอ้โห โห พินัยกรรมต่อไปก็อยากจะลุ้น แผ่นปลอมนะไม่รู้ว่ามีเปล่านะแผ่นปลอม อืมแผ่นปลอม โอ้โหแท็กซี่มาทำไมไม่ขึ้น ไปต่อไปครับ อืม โหพินัยกรรมมาแล้วอันนี้อะไรอันนี้อะไร พินัยกรรมอีกครับ ผมได้ไปแล้วไม่ต้องมาให้ผมเยอะก็ได้ โด เวลาอยากได้นี่ไม่ให้เวลางี้ให้มาเยอะจัง เฮ้ย งึดงึดงึดเลยหัวเนี่ย ไปครับกล่องสุดท้าย ปึ๊บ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  ผัง ลูกแก้ววางวนครับสุดยอดอันนี้ก็ได้อยู่นะสำหรับผมนะ ดูดชิบหายอ่ะ แทบหาไม่เจอดูดทีอ่ะ โอเค ได้แล้วครับผม ฮ่า ก็ สำหรับตัวผมนะอีเวนต์นี้นะก็ ผมให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในความพอใจของผมนะครับ เพราะว่า ตอนแรกก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่ไม่พอใจเลยเอ้ยความพอใจของผม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับอีเวนต์นี้แต่คือว่า มันให้พินัยกรรมผมมาซึ่งผมอยากจะได้อยู่แล้ว ผมก็ให้เพิ่มไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผม แต่ว่าอีเวนต์นี้ก็ผ่าน ผ่านไป ผ่านไปเหอะ สำหรับผมนะ <laughs> ผ่านไปเหอะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ พอสำหรับผมความพอใจนะครับถ้าคนอื่นได้ดียังไงสามารถ มาเม้นบอกผมได้นะครับว่าเออคุณได้อันนี้ไปแล้วคุณได้อันนี้ไปแล้วคุณได้อันนี้ไปแล้วสามารถเม้นบอกผมได้นะครับผมไม่หยิ่งครับผมผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็อีเวนต์นี้ก็เจ๊งตามเคยครับผม ก็ แต่ก็ดีใจครับที่ได้พินัยกรรมมาเพราะผมอยากได้พอดีครับ แม่งคูณชิบหายไว้บอดหมดอะแล้วทีนี้ก็ เจอแปนปลอมก็เจ๊งครับผม ตามตามเนื้อเรื่องเลย ก็ขอบคุณ คนที่เข้ามาดูนะครับ ที่เข้ามารับชมรับดูฟังผมบ่น กิ๊กก๊อกปัญญาอ่อนติ้งต้องของผมไป ก็อย่าว่ากันเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่อีเวนต์หน้าหรือว่าคลิปหน้าครับผม ผมอาจจะมา รีวิว ใช่ไหมเขารีวิวการที่ผมได้พินัยกรรมกลับมาก็ได้นะครับ เพราะว่าผมอยากได้มานานแล้ว มันไม่มีอะไรที่จะคูณให้ผมเลย ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ